เดี๋ยวปล่อยกัน เอามาได้โอเคครับปล่อย อุ้ยกัดกัดกัดตรงนี้ ควักมันออกมาโอ้ยชิบหายแล้วดอบลุด นี่พาเพื่อนมาแล้วให้ นั่งไงเพื่อนกัดสีเหลืองก็อร่อยนะสีเหลืองก็อร่อยนะ ก็สวัสดีครับวันนี้ผมก็จะมาหาปลาช่อนตามพวกแบบนี้ครับ กอบัวกอผักหรือว่าคลองใหญ่ๆเนี่ยนะครับ เพื่อจะได้ไซโลเราเล้าใจหน่อย ก็ หมายพวกนี้ก็ step ในการเดินเหยื่อก็ ลากมาครับพอถึงใบบัวเราก็ค่อยๆค่อยๆเคาะ ตึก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 อยู่อย่างเงี้ยครับประมาณนี้ครับเพราะว่า เราลากมายังไงมันก็กัดไม่โดนหรอกครับเราก็ต้องชะลอแล้วก็เคาะเคาะเคาะไปเรื่อยๆครับ นี่แหละครับพวกนี้แหละ ก็หมายที่เคยตีครับ แต่ว่าทำไมวันนี้มันรกก็ไม่รู้ เนี่ย โอเคครับเดี๋ยว เดี๋ยว ตอนนั้นกูยืนตรงไหนวะ <laughs> จำที่ยืนไม่ได้ แล้วบันไดมันไปไหนวะบันไดอยู่นู้น ผมยืนตรงนู้นนะ เดี๋ยว เฮ้ยวันนี้มันต้องได้ใหญ่ อะไรที่มันง่ายๆเราจะไม่ทำ ตีตรงนี้กันครับ ชอบอะไรที่มันยากๆครับเราต้องตีที่มันยากๆมันเร้าใจ ต้ม โอ้ไม่น่ากัดหรอก เหมือนน้ำไม่มีเลยดู มันคนลงไปเดินนะ ตรงนี้มีไหม เฮ้ยมีตัว ตัวไม่ใหญ่ เรียบร้อยสิ เรียบร้อยฮะ ปลาตัวแรกของเรา <laughs> แองคิโล สีเทานี่ ไป มาแล้วมาแล้ว กัดแล้วอุ้ยกัดสองรอบ อยู่ไหมอยู่ไหม อยู่ หลุด โอ้ย เฮ้ยมาเลยอ่ะ ไม่น่างัดซ้ำเลยเอาไหมครับเอาไหม เมื่อกี้งัดซ้ำรุดเลย เห็ดเข้ ลากตรงนี้มากินมันอยู่ตรงนู้นนะครับ แล้วมันมากินตรงนี้ สุดยอด ไปกันไหมครับเรียบร้อยสิ อยู่ไหมอยู่ไหม อยู่ อุ้ยหลุดอะไรวะ เดี๋ยว <laughs> หลุดอีกแล้วท่านผู้ชม <laughs> ที่มันหลุดเพราะว่าผมทวงตะกั่ว ตะกั่วออกก่อนครับ มันมีลมไงแล้วมันตีไม่ถึง ผมก็เลยต้องมาใช้นะ ใส่ตะกั่ว โอเค ผมปล่อยตัวนี้ก่อนดีกว่า มันเล็กไป หาตัวใหญ่กว่านี้ดีกว่า เฮ้ยกัด ไปแล้ว ไม่ทราบเรามันดิ้น <laughs> นี่ครับ <laughs> เจอแล้วดูตัวดิ <laughs> ตัวนั้นคนเหล็กเลยดู เดี๋ยวปล่อยมันกัน เติมมาเลยครับ เรียบร้อยฮะ มาแล้วฮะ ป้างเรา เรียบร้อยฮะ สีสวยเลย นี่ มันจะใส่แค่นี้นะครับดู1 กิโลครับ สีเทา โอ้มานะ ไม่เก็บครับไม่เก็บ วันนี้ขอปล่อยดีกว่า นี่ โอเคครับเดี๋ยวปล่อยมัน ปล่อยอย่างเงี้ยนะ <laughs> ลองกันหน่อย ตาดาดาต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 า อุ้ยกัดกัดกัด เฮ้ย ตัวเมื่อกี้ยังอยู่เหรอ กัด กัดดุกัดมัน กัดทีเดียวเองหายเลย แต่กัดโดนไม่ดิว มันดีกว่า โอ้ยจะกัดจะกัดจะกัดไอ้ตัวนี้เหมือนเกิดใช้ดีใช้ดี ตัวเท่าเมื่อกี้เลยตัวเมื่อกี้ป่าวะ กลับไปกัดใหม่ นะครับหมายบัวเราก็ ตีตีเคาะเคาะตีตีเคาะเคาะอยู่แค่นี้แหละครับ ในฝั่งนู้นคอใหญ่เลย เรียบร้อยฮะ เรียบร้อยฮะ ไม่อีกแล้วครับ <laughs> ตัวเมื่อกี้ว่ะ นี่ ดูดิปลาเกลือปลาเกลือ เฮ้ยมันจะไปไหนแล้วเฮ้ยใช่หรือผมตี นี่ครับ มีไซส์แค่นี้ ตัวที่อะไรตัวที่สี่เหรอสี่เหรอ สี่หรือสามสาม ไม่สี่แล้วสี่แล้วสี่แล้ว <laughs> จำมาได้โอเคครับปล่อย นี่ฮะ มันก็มีตัวแค่นี้นะครับเพราะว่าตรงนี้น้ำตื้น ตกให้ดูเฉยๆครับ <laughs> ยังมีอีก นี่แหละครับหมายพวกนี้ผมก็จะลากเร็วครับ ถ้ารู้ตัวมีตัวก็จะเคาะที่เดิมครับ ถ้ารู้ว่ามีตัวผมก็จะเคาะตรงที่มันมีตัวครับ ค่อยๆเคาะ แล้วแต่ครับบางจังหวะ ก็ลากเลย กระชังมีไหมเอ่ย เฮ้ย อยู่ไหน อุ้ยกัดกัดกัดเป็นไง ควักมันออกมา โอ้โหช็อตเด็ดโอ้โห เป็นไงครับ มีแค่ใช้ดีด้วย นี่ครับตอนแรกผมเห็นมันในเนี่ยกัดอยู่ ในผักบุ้งเนี่ย แต่ว่ามันไม่มีน้ำให้ลากไงผมก็เลยโยนไปแล้วก็ให้เหยื่อมันตกลงไปที่มันอยู่ครับอยู่ในผักเนี่ยเหยื่อลงปุ๊บกัดเลยครับนี่6-7 ขีด โอ้โหตัวนี้ก็ต้องเอากลับแล้วแต่ ไม่ต้องกอแค่เคาะก็แง ไอ้ห่าตัวใหญ่มันอยู่ในผักบุ้ง <laughs> อุ้ยใหญ่ๆกันแล้ว อยู่ไหมอยู่ไหม ไม่ใหญ่ โอ้เดี๋ยวกัดก้นโหดเลย นี่จะเลยแล้ว โอ้ ดูพอดีโอ้กัดก้นโหด เจองานไป2 ที นี่ แองคิโล สีเทาอีกแล้วโอ้โห ไม้เดียวเลย อะไรครับโยนเข้าไปในกอผักครับแล้วก็ลากออกมา กัดเลยครับ ดังนั้นพอดีน้ำมันก็ไม่ค่อยลึกมาก ต้องไปเอาฝากันโอ้ถ้าเก็บไว้หน้าวันนี้หมาน ไม่ได้เก็บครับตัวเล็กผมไม่ค่อยเก็บหรอก กัดก็ดุ ใส่ดีเลย2 ตัว ต่อ มาคันตีหน้าอีกแล้ว มาลองกันใหม่ครับ มันกัด2 ทีนะมันกัดทั้งบนทีหนึ่งไม่โดนแล้วผมก็หยุดเหยื่อ แล้วมันก็ไปกัดใต้น้ำมันรู้สึกว่ามันยังตึก โอ้ ตีโดนปลาเมื่อกี้กระโดดเลย
โอ้พระเจ้าจอร์จ
ช่อนใส่แบบนี้เลย แบบตัวเมื่อกี้เลย เอาแล้ว จะตีไปในดงนั้นกัน นี่แหละหมายในมึงอุ้ยจะกัดจะกัดเฮ้ยกัดแล้วกัดแล้ว กัดแล้วครับในผักบุ้ง โอ้ ออกแล้ว ใส่ดีด้วย ปลาคอ โอ้ยโอ้ยโอ้ย อุ้ยหลุด งัดเข้าไม่เต็มที่ วันนี้วันอะไรครับ งัดปลาหลุดนี้บ่อยมากเลย เสียดายจัด ไม่เป็นไรเอาไหม ในคลองไม่ได้มีตัวเดียว <laughs> โอ้โหผมสร้างไปตีที่อื่นก่อนนะ เพราะว่าตอนที่ผมตีเข้าไปตอนแรกอะ่ะ ผมเห็นปลากระโดดไง แล้วผมก็เลยเปลี่ยนใจมาหันมาตีที่อื่นเพื่อจะไม่ให้มันระแวง ไม่ให้แบบว่ามันสงสัย เราก็โยนตีเข้าไปไหมกินเลย ตอนแรกกัดไม่โดน แล้วมันก็หันมากัดอีกมั้งก๊อบก๊อบแล้วผมมาถึงนี่แล้ว เห็นเหยื่อเข้าปากกันนะ ดวงมัน แล้วถึงตรงนี้แล้วถึงตรงถุงเนี้ยถุง <laughs> มันไม่เข้าถุงไปเลยวะ เซ็งเลย แต่สายมันย่อนด้วยครับแต่มันลงคอแล้วนะ เซ็งเลยฮะ เอาไว้ เมื่อกี้ผมรู้สึกแปลกๆตีที่อื่นก่อน กันแล้วครับ อยู่ ใครวะ โอ้ยชิบหายแล้วดอบหลุด โอ้ มาแล้วครับโอ้โห ดู งัดปลา รอบรูดหักเลย โอ้โห คุ้มไหมเนี่ยตัวแค่นี้ โอ้ย เหยื่อกูจะหมุนยังไงไม่เสร็จ โอเคครับนี่ อุ้ย 2 กิโลเหมือนเดิมครับ นี่ สีเทาอ๋อเหี้ย เฮ้ยตัวแค่นี้ ปล่อยไปกี่ตัววะ2 3 4ตัว 4ปล่อยไป4นี่อีกโอ้โหดูเป้งๆเลย ผมปล่อยหมดเลยครับ นี่ลองตรงนี้ดีกว่าครับ โอ้ยกัด ลอยอยู่ไหม เฮ้ยไม่อยู่หลุด อันนี้วันงัดปลารุ่นแห่งชาติครับ นะครับมันติดตะกั่วผมมั้ง ผมเปลี่ยนเหยื่อดีกว่า สีเหลืองเดิมๆเลยครับ เดิมๆก็ตีถึงไว้ แต่เมื่อกี้ตัวก็ไม่โตครับมันก็ประมาณ3 ขีด กระเด็นเลย กัด ไม่ใหญ่ กัดเฉยเลยฮะ กัดสีเหลือง กัดเฉยเลยฮะ กัดเฉยเลยครับกัดโคตรเบา กัดสีเหลือง เฮ้ยตัวนี้แม่งหน้าเหมือนไอโดเลย เฮ้ยพาเพื่อนมาแล้วเฮ้ย ว่าไงเพื่อนกัดสีเหลืองก็อร่อยนะเหลืองก็อร่อยนะ โหถ้า เก็บไปพวกนั้นออกเลย เยอะเลยอะ สีเหลือง เอกลักษณ์เลยครับใบหลิวอยู่ด้านหาง หนึ่งเดียวในไทย งัดแป๊กๆดอก โอเคครับนะ ก็วันนี้ก็ต้องพอแล้วครับ เพราะวันนี้ได้มาประมาณถ้าไม่ปล่อยด้วยไม่ปล่อยก็8ตัวครับ แต่นี้เก็บไว้4นี่ ดูดิ สุดยอดแต่วันนี้วันปล่อยปลาแห่งชาติครับ <laughs> หลุดเยอะมาก ก็เหยื่อที่ใช้ก็เป็น แองคิโลครับจากค่าย RAPTOR ตัวเบ็ดขนาด1 โอครับ นี่ เอกลักษณ์เลยครับใบหลิวอยู่ด้านหาง หนึ่งเดียวในไทย นี่ ก็นั่นแหละครับหลุดบ่อยเพราะว่าผมถ่วงน้ำหนักด้วยมั้ง เพราะว่าถ้าเกิดถ่วงน้ำหนัก ตะกั่วมันก็จะอยู่ด้านบนครับเวลาโอกาสปลาติดก็จะยาก แต่ตีไกลครับตีไกลแล้วก็ เวลาเราไปเคาะในพวกผักบุ้งอย่างเงี้ยครับ มันก็ เหยื่อก็จะลงไวครับ แต่ถ้ามันเบาเหยื่อมันจะไม่ลงในผักบุ้งครับผมก็เอาไว้แบบนี้ครับส่วนมากปกติผมจะชอบเคาะ เคาะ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 เหยื่อประมาณนี้ครับโอเคครับ ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งก็เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ โอเคคลิปหน้าจะไปตกปลายังไงก็ที่ไหนก็ฝากติดตามด้วยครับ ฝากเหยื่อด้วยครับไปโอเคครับกลับบ้านแล้ว